พาหาเห็ดอีกแล้วจ้ะ เห็นแอ่งน้ำข้างหลังไหมจ๊ะ น้ำใสใสสีออกคล้ำๆเขียวๆยังไงไม่รู้สวยเนาะก็เลยมาแวะถ่ายให้ดู แล้วก็จะเข้าไปดูป่าเห็ดนะจ๊ะว่ามันมีเห็ดงอกไหมเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยมันแล้งอยู่ประมาณเกือบอาทิตย์อะจ้ะ ฝนเพิ่งจะเริ่มตกมาวันสองวัน จะเข้าไปดูว่ามันงอกมั่งหรือยัง จะได้เก็บไปอีกจ้ะ ที่เก็บไปครั้งก่อนอะทำเห็ดตากแห้งแล้วก็เห็ดสวรรค์กินจนหมดแล้วจ้ะเหลืออยู่นิดเดียวเดี๋ยวมาหาเพิ่มจ้ะวันนี้จะมาหาเพิ่ม จะเห็นไหมจ๊ะน้ำข้างล่างอะสีสวยมากเลยใสมากเลย มีกบด้วยจ้ะ ได้ยินเสียงกบร้องเมื่อกี้อะ เดี๋ยวไปเข้าป่าหาเห็ดกันดีกว่าจ้ะวันนี้น้อยปั่นจักรยานมานะจ๊ะ นี่จ้ะจักรยาน พิงไว้ ได้ถุงมาใบหนึ่ง ก็หวังว่าจะได้เห็ดเลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปด้วยกันเลยจ้ะ
นี่จ้ะน้อยมาดูขอนที่เคยเก็บไปเมื่อ10 กว่าวันที่แล้วอะจ้ะมันก็มีงอกอยู่จ้ะ เห็นกองงามๆอยู่กองหนึ่งแต่กิ่งไม้แถวนี้มันโดนฟันเลยจ้ะ มันสะอาดเกลี้ยงหมดแล้วอะ
จ้ะอันนี้สวยอยู่จ้ะ เห็นไหมตรงนั้นมันโดนกิ่งไม้ทับมันโตไม่ได้ <laughs> บี้เลย เห็ดชื้นจ้ะไม่ค่อยแห้งเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกหนักไปเมื่อวานก่อนนะจ๊ะ จ้ะวันนี้ได้แล้วช่อหนึ่ง ใช้ได้อยู่จ้ะยังไม่เน่าเท่าไหร่ ก่อนนะเมื่อ2 วันก่อนนะจ๊ะฝนยังหนักเลยจ้ะทั้งลมทั้งฝน แต่วันนี้แดดดีก็เลยออกมาดูก็พอได้อยู่จ้ะอาจจะไม่เยอะเหมือนทุกครั้งหรอกดูแล้ว ถ้ามันเยอะมันจะแบบงอกพืชเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปต่อจ้ะวันนี้ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วอันหนึ่ง นี่จ้ะทุกคนวันนี้ไม่ได้แต่เห็ดนางรมนะจ๊ะมีเห็ดหูหนูด้วยจ้ะกำลังงอกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้จะเท่าไปหน่อยแล้วจ้ะ แสดงว่ามารอบก่อนหน่อยไม่ได้เลยมาดูตรงป่าเห็ดหูหนูเห็นไหม แต่เท่าก็กินได้จ้ะเห็ดหูหนู โอ้ยวันนี้มาคุ้มจ้ะได้2 เห็ดเลย จ้ะเห็นไหม ต้นไม้เนี่ยมันตาย มีแต่เห็ดหูหนูจ้ะเต็มเลยแต่ปีที่แล้วเลยจ้ะน้องมาเก็บ จ้ะเก็บเก็บเก็บ ว้ายเห็นไหม มันจะเห็นไหมอยู่ในกลีบไม้จ้ะมีแต่เห็ดนั่นแหละ มันบังไว้ ถ้าแกะออกนี่เต็มเลยจ้ะ ดีนะวันนี้เอาถุงดำมาแล้วก็เอาถุงพลาสติกมาใบหนึ่งอันหนึ่งได้ใส่เห็ดหูหนู อันหนึ่งได้ใส่ ไอ้เห็ดนางรม จ้ะ โอ้ยจ้ะ เท่าๆแก่ๆก็เก็บไปเถอะเนาะเห็ดหูหนูไม่ได้กินนานแล้วจ้ะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว โอ้ย โอ้ยมีให้เก็บมีให้กินดีจริงๆเลยจ้ะเนี่ย มันโดนฝนนะเนี่ยมันเฒ่าแต่มันโดนฝนมันก็ฟื้นมา ก่อนหน้าเนี่ยอากาศร้อนมากเลยจ้ะ ช่วงที่ ก่อนที่ฝนจะแดงอะ อากาศก็คล้ายๆบ้านเราจ้ะหน้านี้ นี่จ้ะดูเถอะ กำลังจะเกิดอีกเพียบเลยจ้ะ จ้ะกำลังจะเกิดอีกเพียบเลย เห็ดหูหนูนี่ก็แซ่บเลยจ้ะจากธรรมชาติ ใช่ทั้งนั้นเลยจ้ะเนี่ยเห็นไหม จ้ะใช่ทั้งนั้นเลย ไอ้แถวนี้มันยังไม่ค่อยโตจ้ะเนี่ย จ้ะ เล็กๆ ต่ำๆต่ำๆก็มี ชื้นมันไม่โดนแดดมันจะชื้นๆดูเถอะจ้ะใช่เลย อยู่ในซอกไม้เห็ดหูหนูทั้งนั้นเลย แล้วข้างบนคงปล่อยมันไว้งั้นเราจะเอาไม่ถึงเนาะเดี๋ยวไปหาเก็บที่มันพอเราเก็บได้ไม่ต้องปีนไม่ต้องไป อุ้ยฝั่งนี้ก็มีจ้ะ นี่ฝั่งนี้ก็มี จ้ะฝั่งนี้ก็พอมี แต่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จ้ะ จ้ะมีให้เก็บทุกเห็ดเลยจ้ะ อ๋อ ย้อนแสงหรือเปล่าน่ะเห็นกันไหมเอ่ย อุ้ยโอ้ยได้แค่นี้แหละพี่เนาะตรงนู้นก็สูงเอาไม่ถึงน่ะถ้ามันโดนแดดอะสีจะสวยจ้ะ ตรงนี้มันไม่ค่อยโดนแดด นี่จ้ะตรงนี้ก็มีอีกกำลังจะเกิดเต็มเลย เอาแต่ที่พอเก็บได้ก่อนเนาะเดี๋ยววันหลังค่อยมาไล่เก็บใหม่ อุ้ยหนาม นี่กุหลาบป่ามีต้นกุหลาบป่าด้วยนะจ๊ะ จ้ะตรงนั้นมันไม่โดนแดดเห็นไหม ดอกอย่างบานเลย แต่มันไม่โดนแดดจะเน่าเปล่าเนาะนี่ ไม่โดนแดดสีก็จะประมาณนั้นนะจ๊ะ นี่แต่ใครเห็นบ้างเอ่ยต้นกุหลาบป่าหนามคมมากเลยนี่จ้ะ แถวนี้มีกุหลาบป่าเยอะจ้ะเห็นไหม ยังไม่ดอกเลย มาเก็บเห็ด แต่ก็ให้ดูได้หลายอย่างนะวันนี้ ได้ดูทั้ง ปลาได้ดูทั้งเห็ดหลายชนิดเลย เก็บเก็บเก็บ ตรงนี้ยังอ่อนๆอยู่จ้ะ จ้ะมันจะแก่ไปหน่อยนะเนี่ย จ้ะมันจะเป็นยุ่ยๆเห็นไหมมันไม่โดนแดดแล้วน้ำฝนมันตกซุกมันก็จะเน่า ปล่อยเขาไว้เนาะ น่ะรอพวกนี้โตจะมาเก็บ นี่จ้ะเจออีกแล้วเห็ดหูหนู จะเท่าไปนิดนึงแต่ก็พอเก็บได้อยู่จ้ะ มาไม่ทันตอนมันอ่อนเนาะเก็บเก็บเก็บ จ้ะ โอ้ย มันอยู่ในซอกไม้อะ ดึงออกยาก จ้ะ ว้า จ้ะสวยอยู่จ้ะเต็มกำมือละ เก็บหูหนูเท่า วันนี้เก็บหูหนูเท่าไปนิดนึงจ้ะแต่มันใช้ได้อยู่เนาะ จ้ะอันนี้มันแห้งแต่มันไม่เท่านะมันแล้งก่อนหน้านี้จ้ะมันเลยแห้งๆพอมาโดนฝนมันก็ฟื้นมา จ้ะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จ้ะ แล้วนี่จ้ะทุกคนเจออีกแล้วเห็นไหมเห็นไหม กำลังสวยจริงๆเลยจ้ะคราวนี้เห็นไหม โอ้ยพี่น้องงามมากเลยจ้ะเห็นไหม เก็บอีกแล้วจ้ะ นี่นี่นี่ตรงนี้อีก นี่จ้ะ เก็บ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  โอ้ยสวยจริงๆสวยจริงๆจ้ะพี่น้องดูเถอะ เห็นกันไหมเอ่ย เดี๋ยวขอเก็บไกลๆก่อนจ้ะ อ๋อ จ้ะ งามมากเลย จ้ะ อันนี้ไอ้พวกที่มันเน่าๆตายเห็นไหม มันโดนฝนนะจ๊ะมันก็เลยแบบมันจะมีช้ำๆนิดนึงมันจะอมน้ำมันจะไม่ค่อยแห้ง แบบนี้จะเน่าไวนะจ๊ะ จ้ะ ไม่หวาดไหว กำลังงามเลยจะเห็นไหม เต็มถุงแล้ว อันถุงเห็ดหูหนู นี่จ้ะต้นที่น้อยมาเก็บเมื่อครั้งก่อนนะจ้ะกำลังเกิดใหม่เพียบช่อสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม เนี่ยถ้าเป็นพรุ่งนี้กำลังเก็บเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะถ้าน้อยมาพรุ่งนี้กำลังเก็บเลย อันนี้มันยังอ่อนไปจ้ะ หรือพรุ่งนี้จะมาเก็บเนาะเสียดายเห็ดมันอ่อนเกินนะจ๊ะ จ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บใหม่ดีกว่ามั้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปทำงานนะจ๊ะไม่รู้จะมีเวลามาเก็บหรือเปล่าอันนี้ค่อยแก่หน่อย อันนี้พรุ่งนี้ก็จะแก่เนี่ย เห็นไหมงามมาก จ้ะงามอยู่ โคนใหญ่ๆ จ้ะดอกอ่อนๆอย่างเงี้ยถ้าพรุ่งนี้มานะจ๊ะพอดีเลย มันเก็บไปก่อน2ช่อเนาะ ต้นนี้ดกมากเลยจ้ะเห็ดต้นเนี้ยดกมากเนาะมาเก็บประจำ มา10 วันก่อนนี่แหละที่น้อยมากับลูกสาว มันก็งอกใหม่ นี่จ้ะแล้วที่เห็นน่ะมาเก็บวันพรุ่งนี้น่าจะพอดีเลยจ้ะ วันนี้นะก็ได้เยอะจ้ะเนี่ยเห็นไหมเห็ดนางรมนะก็ได้เต็มถุงจ้ะนางรมทองเนี่ยแล้วก็เห็ดหูหนูโอ้เห็ดหูหนูนี่ก็ได้พอกินพอแกงอยู่จ้ะเห็นไหม จ้ะวันนี้นะก็คงต้องลากันแค่นี้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ